สบายดีสวัสดีพี่น้องมาบ้างไปดองมากินเข่ากินเข่าเที่ยงวัอนี้ครัวหมูพี่น้องเก่าไปยองก้มมือกับเจ็บไม่เจ็บไม่ยาและเห็นกินเองกับเจ้ว

อะไรเช่นวะเจ็ดวัราคสองพันแปิบบาทปะเฮ้ยชือให้สองพัิบาือ้าใจเปิบช่อให้เอาแห่ไปตวแห่ไป

มเย็นันไม่เย็นห่ออบหวานปลาเลื้ยงคงหนึ่งมันจะนำยี่หองต่อไปผมมันเย็นและลงงนึกถึงมดลงหวานหายเราเรอื่นถ้าเรากินในกลุ่มตัวมากมากกว่าเราอีก แล้วก็ลลงเรียบดนาหวานจัดหวานน้ำเหลกปั๊ดม่ประการลิ้นยังนน้ำเหลกยุงอาะคือยังต้องงาวานอันด้บานละโตสองโตคือว่าเติมนึงเลยนะเจ้ากง่ายเห็ดเห็ดมาหนี่งสิวานเสจรามเลยกโอกเดีแต่ดีนั้งได้ป่าอยู่ป้าหาโตได้ได้เฮ้ยหายออกฟิตมูนไม่ตื่นหนา อ่ะโอเคไปน้องคลิปนี้กับช็ก็่ช็คกจากอะไรหมด่อไราไปก่อนไปน้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นัเดอ์ไปน้องเป็นกำลังใจให้ไปน้องเด้อตอนนี้แปดอยกว่าแล well Entonces, ้วไอ้เล้วฝากไอเดอ์เอฟซีเลยติดตามผู้ไม่ติดตามก็เร่ยไ่อยๆไปเ่ออออ่่อยอเอยอ่ Baiklah